แม่ไอ้ที่เป็นเครือๆอยู่เนี่ยไหมคะเนี่ย
ดอกผักขีกภาษากลางก็กระจรนะคะปลูกง่าย
อ๋อ อ๋อภาษาอีสานบ้านเฮาดอกผักขิกตัวดีแม่
ดอกผักขีกจ้าแต่ว่าหากมันเป็นพันธุ์พื้นบ้านเฮาอันนี้มันเป็นพันธุ์มาพันธุ์เกษตรเขาเนาะมันเลยดอกใหญ่
ค่ะ ค่ะ อ่า
ช่อดอกเขาก็จะใหญ่
ค่ะ
ถ้าเราบำรุง ดูแลเขาดีๆเขาก็จะใหญ่
ค่ะ
นะคะ
บ่แม่
เอาไว้อ่อมไว้ผัด
ค่ะ
ดอกสลิด
แม่ แม่ยกหน่อย ค่ะ ดอกสลิดสวัสดีค่ะภาษาไทยดอกสลิดนะคะ
จ้าสลิดค่ะ ดอกสลิด
ค่ะภาษาอีสานบ้านเฮากะ
สลิดเรียกกระจรค่ะจ้า
ดอกขจร
ดอกกระจรสลิดกระจร
ค่ะ เพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังกินได้แน่ล่ะแม่
เอาไปผัดจ้าเอาไปใส่ออมเอาไปลวก
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยจ้ะ
เฮ็ด ไว้
เฮ็ดกับข้าว
เฮ็ดกับข้าวได้หลายอย่างเลยเนาะค่ะเนาะ
จ้าจ้าเอาไปผัด
ค่ะ
ผัดอร่อยดี
หนูเคยกินอยู่รสชาติมันก็สิออกหวานๆ
หวานหวาน จ้าหวานหวาน
ค่ะ หวานๆแบบธรรมชาติ
นี่เพิ่งเก็บแล้วเพิ่งเก็บไปมือก้อนเก็บให้เป็นปลาบุญ
ค่ะ ถ้าขายกันเพิ่นสิซื้อขายกันแพงบ่แม่ดอกขจร
ตลาดโลร้อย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 ดอก
โลเป็นร้อยป่ะคะ
แบนร้อย
อืมเวลาที่
ร้อยหรือ 150
ค่ะเวลาที่เห็นย่างไปตามตลาดเพิ่นก็สิขายใส่จานไว้เนาะแม่เนาะ
จ้าใช้จาน
จานละ20 10 บาทเท่าเพิ่นนะ
สิบ จ้า
เป็นจุกเป็นนั่นอยู่
แม่นเป็นช่อเป็นช่อซุมนี้แหละ
ค่ะ สวยมากเลยค่ะ
บ่ ให้ไปก็นี่
ค่ะ
ปกติเก็บผักนี่ก็สิเก็บยามมื้อเช้า
ค่ะ
เก็บยามมื้อเช้า
เก็บยามมื้อเช้า
แม่น เก็บยามมื้อเช้า
ถ้า เป็นหยังคือต้องเก็บยามมื้อเช้าแม่เก็บผัก
เพิ่นว่าเท่าที่ถามเพิ่นเนาะเพิ่นว่ายามมื้อเช้านี่ต้นไม้มันสิกำลังสิอิหยังให้สารอาหารหลายแหมมันกำลังสิเจริญเติบโตมันกำลังสิ
อ๋อ ค่ะแม่
ถอดยอดออกรับแสงอาทิตย์จังซี่นะเพิ่นเลยว่าให้เก็บยามมื้อเช้า
อ๋อค่ะ เห็นบ่ได้ความรู้อีกแล้วค่ะ
ก็เลยถ้ามาสิมาเก็บผักเก็บหยังนี่เก็บยามมื้อเช้า
ค่ะ ผักทุกอย่างเลยมั้งหนูว่า
เนาะเพิ่นก็สิถอดสมมุติมันสิถอดยอดออกมา
คงจะเป็นทุกชนิดเลยนะแม่เนาะ ค่ะ
รับแสงอรุณเนาะมันก็สิยืดใส่แดดจังซี่นะมันก็สิ
ค่ะ
อีหยังสักอย่างนี่แหละได้ยินเพิ่นเว้ามาได้นี่
ค่ะ
ก็เลยว่าเออคือมันสิแม่นอีหลีซั่นเด้
พอเก็บมันยามมื้อเช้ามันก็ได้ความสดชื่นด้วยเนาะค่ะ
จ้า เอาไอ้เนี่ยอันไหนมันก็สมบูรณ์นั่นก็ไป
ค่ะ
พอดีเห็นตะกี้มันมีอันต้นเนี่ยต้นดอกกระเจียวปลูกอยู่นี่
อืมอยู่ใต้หานวะเนี่ยว่าติค่ะ
มันก็เลยบ่ทันได้เอาหยังมาคุมมันเลยเป็นดินที่แดนๆ
ค่ะต้น
มันก็แตกออกจังซี่ล่ะจ้านี่
ค่ะแม่
มันพุ่ม
ใส่แม่
พุ่มนี่เห็นบ่เพิ่นสิแตกของเพิ่นออกมาเองนะจ้ามันก็สิเป็นเขี้ยออกมาเฮาก็ต้องคอยพันเพิ่นขึ้นแม่นบ่
อืม ค่ะ ค่ะ
มันบ่แม่นว่า ออกมาจั่งซั้นนี่มันแตกออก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 
ค่ะ เขาก็เฮ็ดข้างให้เพิ่นเนาะค่ะแม่เนาะ
จ้าเฮ็ดข้างให้เพิ่นเลย
ที่เขาเห็นอยู่นะคะ เพราะ
ปีที่แล้วให้มีแต่ข้างเดียวอยู่นี่
ค่ะ
ปีนี้ฮอด3ภูมิ
เขาแตกออกไปเอง
แม่นเขาแตกออกไปเองจ้ะ
แม่ได้พันธุ์อันนี้มาจากไสเนี่ย
ซื้อ
อ๋อ
หรือว่าจะเจ้าของมันน่ะก็ตัดพอดีปีกานี่เพียมันลง
ค่ะ
เลยบ่ได้เพาะเองปกติถ้ามันแก่แล้ว เฮาก็สิตัดเอาจังซี่จ้ะช้ำเอา
ค่ะ อืม
ช้ำเขาสิเพิ่นสิเกิดของเพิ่น
ค่ะ
ขึ้นมาเฮาก็มาปลูกเอาใหม่
ตัดซ้ำแล้วมาปลูกเอาไหม
จะตัดจ้ะตัดช้ำหมด เอากิ่งแก่เพิ่นนั่น
ค่ะ
นี่ก็ปลูกไปเพิ่นเรื่อย
เขาก็สิแตกอยู่จั่งซี้
แม่
อันนี้เป็นรุ่นแรกบ่ค่ะ หรือว่าปลูกไว้โดนแล้วแล้วบัดนี้มัน
บ่อันนี้ปลูกปีนี้
ค่ะมันสิมีตายบ่ซิเดะหนูว่า
ตายแล้วปีที่แล้วตายได้นี่ ปีที่แล้วตายเพียลงบ่ฉีดยา
อ๋อค่ะ
ตายแองแสงนี่ปลูกใหม่เนี่ยปลูกปีนี้จ้ะอันนี้ปลูกปีนี้ของปีนี้
ปลูกใหม่ ถ้าเพลี้ยลงมันก็ตายได้เนาะค่ะเนาะ
แม่นจ้ะ มดแดงเจาะ
ค่ะ
เอาบ่ทันรักษาบ่ทันรักษาโรคบ่ทันตายซ้ำ
ค่ะ จังแม่บ่ใส่ยาฆ่าแมลงนี่แม่ก็ใส่ อิหยังป้องกันผสมน้ำเห็นบ่ค่ะ
ยาสูบมั่งบางเทื่อก็
ที่คุยกันไว้
ใส่ไอ้ซันไลต์ผสมน้ำ
อ่า ค่ะ
ราด
น้ำยาล้างจานของเราเนี่ยแหละบัดนี้ค่ะ
แม่นผสมเจือจาง
ค่ะเพื่อว่าบ่ให้มดให้ แมลงเนาะค่ะมาขี้มาไข่ใส่มันสิได้บ่เป็นเพลี้ย
จ้ะ มา จ้ะ จ้ะบางเทื่อก็ถ้าเห็นกล้วยมันก็
ค่ะ
พยาช็อกนั่นล่ะมา
ค่ะเฮาก็
ขูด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 ให้มันตายมดแดงมดแดงไฟนี่โตสำคัญ
ค่ะ
พาไปกัดยอด
อา
ต่างๆจ้ะ
เฮ็ดให้ตายได้บ่เนี่ย
ไปจังซี่เลย โต เพิ่นก็มีนั่นดีเด้ล่ะก็สวยดีก็ปล่อยเพิ่นไป
ก็สวยดี
กระจร
ดอกสลิดหรือดอกกระจร
จ้ะ
ขจรเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ของทางบ้านเฮานะคะ
จ้ะ
ก็ ค่ะที่คุณแม่เล่าให้ฟังเนาะค่ะถึงสรรพคุณนะคะแล้วก็การบำรุงดูแลรักษา ถ้าเกิดว่ามันสามารถปลูกกินเองได้มันน่าจะเกิดได้ทั่วทุกภาคนะคะเนาะ
จ้ะ
ทั่วทุกที่
จ้ะ
ค่ะก็เป็นผักสวนครัวอีก ชนิดหนึ่งนะคะที่มีประโยชน์แล้วก็แซ่บพร้อมนะแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะก็ขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะวันนี้
จ้ะ
ก็ได้ประโยชน์เพิ่มเติมอี
จ้ะ
กผักอีกชนิดหนึ่ง
จ้ะ
อีกค่ะ